สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุธีมนต์ ท้ายเรือคำ ดิฉันจะมานำเสนอprojectในหัวข้อเรื่อง Statefinder of simple cosmological model นะคะ อันดับแรกจะขอกล่าวถึง Statefinder กันก่อนนะคะว่า Statefinder นั้นเป็นคู่อันดับทางเอกภพที่ประกอบไปด้วย RS Statefinder นั้นเป็นการวิเคราะห์เชิงเรขาคณิตและอธิบายลักษณะของพลังงานมืด โดยที่ Statefinder นั้นเป็นพารามิเตอร์ที่ ใช้คำนวณ รูปแบบของแบบจำลองพื้นฐานนอกเหนือจากพารามิเตอร์พื้นฐาน อย่างเช่นพารามิเตอร์ของฮับเบิล ค่าคงที่ทางเอกภพ และพารามิเตอร์ความหน่วงค่ะ ถัดมานะคะ จะพูดถึงทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง ขอพูดก่อนว่าพารามิเตอร์ที่มีบทบาทสำคัญทางจักรวาลวิทยาที่เรารู้จักกัน นั้นได้แก่ 1. พารามิเตอร์ของฮับเบิล S0 เท่ากับ a dot ส่วน a0 2. พารามิเตอร์ความหน่วง q0 เท่ากับลบ s0 กำลังลบ2 a double dot ส่วน a0 นะคะ เพื่อให้สามารถแยกความแตกต่างระหว่างพลังงานมืดที่เราเพิ่มพารามิเตอร์เรขาคณิตลำดับที่ 3 จากการวิเคราะห์ scalar factor ที่เทียบกับเวลา AT และอนุพันธ์ลำดับที่ 3 เราจะได้สมการที่ 1 ดังนี้ค่ะ R เท่ากับ A 3 dot ส่วน AS กำลัง 3 สำหรับแบบจำลอง ของพลังงานมืด โดยสมการสถานะและพารามิเตอร์ความหนาแน่นนะคะ เราจะได้ Statefinder R ตัวแรกดังสมการที่ 2 นี้ค่ะ และสมการที่ 3 นะคะ จะได้จากการรวมกันของ R และ Q โดยที่ S นั้นจะมีคุณสมบัติที่ไม่ขึ้นกับความหนาแน่นของพลังงานมืดนะคะ และในหัวข้อถัดมา เป็นการสรุป ผลการเรียนรู้นะคะ จากการ ศึกษา คู่ Statefinder RS พบว่าคู่ Statefinder RS นั้นมีคุณสมบัติที่มีประโยชน์ มากมาย ยกตัวอย่างเช่น คู่ RS เท่ากับ 1 0 จะพบในเอกภพที่ไม่มีค่าคงที่ทาง เอกภพ และไม่เกี่ยวข้อง กับ สสารมืดเย็นมาตรฐาน หรือ แลมดา CDM ค่ะ ในขณะที่ RS เท่ากับ 1 1 จะพบจากแบบจำลองสสารมืดเย็นพื้นฐานโดยไม่มีรังสีดังภาพที่ 1 นะคะ เมื่อกำหนด RS เท่ากับ 10 นั้นจะเป็นช่วงที่ช้าที่สุดสำหรับแบบจำลองพลังงานมืดที่มีขนาดใหญ่รวมถึงความเร่งที่เกิดจากการหมุนของสนามสเกลาร์จะช้าลงตามนะคะ แต่ค่าของคู่ Statefinder ในปัจจุบันในแบบจำลองที่ติดตามกันมา จะเห็นว่า <coughs> มีความแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญนะคะ และคุณสมบัติที่ช่วยให้เราสามารถแยกความแตกต่างระหว่างแบบจำลองที่ติดตามกันมาของพลังงานมืด ยังแสดงแบบจำลองของ Quintessence สำหรับสมการสถานะที่คงที่เมื่อเอกภพมีการขยายตัวและคุณสมบัติที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของการศึกษาคู่ Statefinder นั้นให้เราทราบเรขาคณิตธรรมชาติของ Statefinder เนื่องจาก Statefinder นั้นขึ้นกับปัจจัยการขยายตัวและอนุพันธ์ของ Statefinder แต่สิ่งที่แตกต่างจากการอธิบายทางกายภาพของพลังงานมืดรวมถึงพารามิเตอร์ความหนาแน่นเรขาคณิตและพารามิเตอร์ทางกายภาพที่เกี่ยวข้องผ่านสมการสนามของเอกภพในตารางที่ 1 ค่ะ